สวัสดีค่ะ ลุงอ้น
สวัสดีครับ
อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับดีแห้งทุกคน
เบิ้งเบิ้งกันนะค่ะเฮ็ดหยังค่ะนั่น ได้เมไก่มาแต่ใสคะ โอ้ปงบ่ค่ะ
ไก่ปลาครับไก่ปลา
ได้จักโตคะ
สิบตัวครับ ไก่ปลา
ตามไปเบิ้งค่ะพี่น้อง กับแก่ง ซ้ายมือเอิ้นขวัญค่ะ กับลูกเธอสามตัวค่ะ
สิบสามฟักสิบได้สิบตัว
สิบสามฟักสิบ สิบ สิบสามฟักสิบมื้อนี้จะตัดหญ้าแปลงนี้เลยค่ะพี่น้อง อดัมฟาร์มจะตัดหญ้าแปลงนี้ให้กวางจ้าพี่น้องค่ะ <laughs> น่าจะสองเดือนได้ละมั้งค่ะนี่ เดือนกว่าสองเดือนละจ้าหญ้าในค่ะพี่น้องค่ะหอดเทียงหน้าหน่อยเขาแล้วจ้า บ่งไก่มาไว้นี่ค่ะพี่น้อง คืออีหยองเฮ็ดได้เถ่า อีหยองจับเลยอะ
นี่ไหม
นี่ดีใจได้ไก่น้อยเพิ่ม หยอง ได้เฮ็ดได้ลูก วันนี้วันพ่อนะจ๊ะ ห้าธันวาคมหกหก อย่าเฮ็ดได้ลูก อย่าไปเอาเข่ามาให้เพิ่นก่อนจ้ะ นี่ค่ะ ให้น้ำให้อาหารเพิ่นละพี่น้อง
อย่าออกเด้อ อย่าดุดออกขอกเด้อ
สิบตัว นี่โตตายโตแทนโปเต้ค่ะพี่น้อง นี่ โปเต้มักไล่ไก่ตายไปแล้วอยู่ทั้งสวรรค์แล้วอันนี้หลานไอแอนนี่มาไล่ไก่แทนพี่น้อง ไป ตีเลยยายตีเลย ยายตีเลยไปกินข้าวไป ไปลูกไป อย่ามาเฝ้าไก่ ไป ไปค่ะลุงโอน ไปคอกกวางกัน
ครับ ให้อาหารกวางกันครับวันนี้ วันพ่อ ขอให้ทุกคนมีความสุข
วันหยุดสุขหันษา วันพ่อ
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สบายสบายครับวันนี้วันหยุด
มันอยากสั่นแน่เด้อค่ะตอนย่างค่ะพี่น้องค่ะ ตัดต่อว่าเป็นเขาก็เอาโลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเปิดกวาง ส่อง ส่องสัตว์ค่ะพี่น้อง นี่ด้านนี้ไม่มี นี่ ด้านนี้มีไหม มาส่องกวาง <laughs> มาส่องกวาง ได้กระถินก็ใบคอยมากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง
วันนี้วันพ่อ
วันนี้จะได้ย่าไหนไหมคะ
ได้ครับได้
<laughs>
นะเขาเริ่มตัดได้แล้วครับต่อไปนี้ เริ่มยาวแล้ว
เอฟซีที่รับชมก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
แรงน้ำเขาก็คัก สบาย
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
ขุดสระหลายจากปลูกเขา จนเกษตรบ่จ่ายเงินครับ
ใส่เบิ่งกันนะคะได้ยังมาฝาก
เกษตรว่ามีมีแต่หนองน้ำ
คือได้หย้อยได้จิเถอะคะ คือได้หย้อยได้จิแท้ค่ะ
เบิดเด้ครับ เบิดเด้
เอาคุณหยอง คุณสิเข่ามาหยังคะต้องขอถาม คุณสิแลนหนี ท่านบ่คะนี่
เกิดเหตุการณ์นั่นขึ้นในอีหยองนี่มันมันเป็นหมาลิ้นดำนะครับอีหยองนะครับ
หยองนี่เป็นหมาลิ้นดำค่ะดื้อครับ
กัดเก่งครับกัดเก่ง
ไปหยองไป ไปหยองไป เออ
มาแล้วมาแล้ว
วุ่นวายจักหน่อยค่ะ เอาหลานมานำพี่น้อง เพิ่นขวัญได้ลูกสามโตเนาะค่ะแอนนี่ เอมมี่ ไอวี่ นี่
สบายสบาย
ได้กระถิน
เอากล้วยเอาอาหารไปเมื่อกี้
เอ๊ะแหลนตึงเลยตึงเลยตึงเลยมา เอ๊ะ
แข็งแรงทุกตัว
ค่ะ ก็ถ่าหัวอาหารค่ะพี่น้อง
แข็งแรงทุกตัวครับแข็งแรงทุกตัว ตัวนี้นมมาแล้วครับหูแหว่งสอง
เว้ากับใกล้ๆกล้องเนี่ยยะสิ
หูแหว่งหนึ่งหูแหว่งสองมาแล้วครับ
นี่หยังมา
น้ำนมครับนมนมตึงมาแล้วครับผม จะออกลูกแล้วครับผม เตรียมตัวครับเตรียมตัวมาลุ้นกันจะเป็นเมียหรือผู้นะครับนี่ครับน้ำนมมาแล้วครับนี่นมนมตึงมาแล้วครับสองตัวนี่ครับนี่ หูแหว่งหนึ่งหูแหว่งสองนะครับ ใจเย็นๆครับลูกพี่ครับโอ้โห อะตอมกับออนอินอินดี้มาแล้วครับโอ้โห มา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 จัดเลยครับ ถ่ายใกล้ๆก็ได้นะครับผม ถ่ายพี่น้องมาใกล้ๆครับผม งามครับงาม แปดตัวครับฟังในแปดฟังปัญหาครับ
มาฝากช่องหน่อย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
<laughs> กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งครับ ไปครับว่าเบื้องคลิปนี่แกขอให้มีความสุขครับขอให้ร่ำรวยรวยครับ ไปรวยอยู่แล้วก็ให้รวยครับกว่าเก่านะครับเด้อ ต่อไปก็จะเป็นตัดหญ้าแล้วครับ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันข้าวปลาจ้า กินข้าวปลา
เลี้ยงให้มีความสุขครับเดี๋ยวเงินตามมาเองครับ จะไปเลี้ยงโอ้ยสิขายใส ตามือไหน แบบนั้นสิมีความทุกข์
จักไปเว้าหยังอยู่ไกลแถมันบ่ได้ยินดอก อยากเว้าก็มาเว้าหน้ากล้องพี่เนาะค่ะพี่น้อง
กล้องก็บ่ตามมาได้ครับพี่น้อง
กล้องก็จักสิไปตามเฮ็ดหยัง เพิ่นบอกว่าเลี้ยงให้มีความสุขจ้าอย่าเลี้ยงแบบ อย่าเลี้ยงแบบกังวลว่าเออมื้อนี้สิ ขายไสอีหยังจังซี่หมายถึงว่าอย่าไปคิดว่าเลี้ยงแล้วสิขายไสอีหยังจังซี่แหมเลี้ยงไปให้เอาความปัจจุบันนี่พี่น้องเลี้ยงมือต่อมือเนี่ยก็เบิ่งแยงเขาก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คิดได้แต่อย่ากังวลค่ะพี่น้องค่ะ งามกระดอกกระเดียนะคะพี่น้อง ค่ะ
ให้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 คอกบ่ได้ล็อกพี่ คอกบ่ได้ล็อก คอกบ่ได้ล็อกไอ้นั่น อย่าอย่าอย่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้กับผ้ามาเบิงกวางแม่ปุ่งนะคะพี่น้องค่ะแม่ปุ่งหมดเลยได้ค่ะเนี่ย
อย่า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  อย่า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 
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะขอได้รับความขอบคุณจากอดัมฟาร์มค่ะ
อย่าอย่าอย่า
สวัสดีค่ะ